แล้วไปอ่ะ
ไม่
น้องเมื่อลามาติเชลี
มันไปถบไปถบไปงงอะไรมันตกว่า มันก็อยากก็เหมือน
อ๋อก็อีแม่ฮัตสกุล่ะ
ไม่เฮ
ฮะคือ
มุตมุตไม่ ฮัชิกุมา มาพะเลยพะเลยแล้วก็คือน้อง
ฮะคือเน่ อ๋อพี่ตะกู น้องปะเตเน่
ปะเต้นนี่ตัวใช่
อ๋อ ปะเตเน่น้องเมื่อลามาติเชลี
เนี่ยวินฟ้า
อ๋อน้าฟ้ามาเตลี
นาฟ้าปะเต้น
อ๋อเขาจะแก้ลี
พัตตะพัตตะ เมื่อไปย่อ
อ๋อมอขอขออ่ะ
ไม่ทับเพียทับเพีย
มุตมุต
เอาละสุกละ
พะเลย คือมาคือไม่นักก็คือมันตกมุตก
เชื่อมาเลย
เรามาไปตกละ
พี่ตะกูพี่ตะกูเมื่อไปย่อ
อ๋อน้องมาดอกไปเบื่อเลย
ไม่ตกมือ
อ๋อขอกะ
อีกก็อีก ไม่ตกผม
อ๋อฮัตสกุแอ
อาจจะมาสมาส อาจจะว่าขอแต่
อ๋อก็ห่อละ
อาสาขออาสาขออีกอีก
ทุบไปขอ
ไม่ชก
ไม่จบคนดู
ไม่ชกไม่โอเคโอเค เด็กก็
ก็มันเอามาขวด
เด็กก็เลือดหน่อย
มันก็มันนู
เด็กก็เลือดโอเคพี่ตก
เราตั้งใจดูเว้ย
อีกก็คือไม่อัศกุมา อาสกุสติจัสเวงโอพี่ตกก็ไม่เด็กก็เลือด
ทำไปถูก
บ้าไม่มาน่าจะโดนแน่กว่าเว้ย
มีมีมาดอนแน่ล่ะ
นี่มาซะ นี่มาน่ากว่า
อ๋อมีมาขอท่าลาลีเนาะขอ
นี่มาเนี่ยนี่มาน่าโดนโดนแน่
มีมีล่ะ
นี่มีมาให้นี่มาน่ะนี่มาน่ะ นู่นู่ นู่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 แม่
อ๋อ
ตากู
ปะเตแนวหนอเจ้าอะไรอย่าซ้อ
งาล่ะ
เอ้
เจ้า
อย่าซ้อแม่
เจ้าอย่าพูด
อ๋ออามาอามาก็ไม่เกี่ยวจ้าติเลย อ๋อ เอามา หนออย่าเปิ้ลจ้าไม่เกี่ยวจ้าเลย
เราจะมาจ้าสิ
อ๋ออ่าปะเตแนใจล่ะ
บัตรเนี่ยมาจะไปชุบไป
จ้า
อ๋อปะเตแนกะฮิ
บัตรเนี่ยมาจะไปชุบไม่ เอามามาเจ้ามามาจุ
อ๋อ
มาเจ้า
โอ้ก็สาระ
มา
อ๋อ หนอมาใกล้ใจเลยแล้วไปอ่ะ เมสคอล่ะ ก็ เขาก็ปะเตแน
ปะเต้นเด็กมือ
หนอขอล่ะ
กันยี่บ้านจงมาทักก็เกิด
เขาชอบมาหนอป่าซามาเลย อ๋อปะทะ อ๋อโจ้ก็เบื่อมาเลย นอเจ้าล่ะ
哦，เจ้าชัดทุจ้าเลย 哦เจ้าว่ามือจ้าแหละ
อ๋อหนักกระเปื้อ
那个不买可惜好จ้าไม่ต้องขอช้ำจ้าไม่ต้องขอมาชับเป็นจ้าไม่ต้องขอมาเกินเลยจ้าเว้
อ๋อหนักข้อจ๋าล่ะ
ไม่ให้นักขอจ้าไม่ขอจ้าเว้
อ๋อมอขอจ้าเว้
เอ้
นี่กาโดล่ะ
ที่กะมาดอสิชัดเลย
อ๋อ นอยาละเซวายมาเตลอเซ
我要那些你才出。我要那些个里个里这个。
อ๋อเดี๋ยวล่ะ
哎，这边这
อ๋อ น่าเมา ย่อไปทู่เลย
有吃哎，吃吃吃买的吃吃，有吃，什么干嘛干嘛
อ๋อนอนแล้วเขาขอแต่เลย
有个
อ๋อ อ๋อ เออ
有就来就来，哦，对对，
ก็หอล่ะ
哦，啥个？
อ๋อ อู้เดี๋ยวล่ะ มีจอกดูดอล่ะ
มาตัวเอาเอ๋อมาเหลือคือมาปุ๊บตู้สนิทตู้ตู้อ๋อตัวแล้ว
อ๋อ
เจอแต่เว้ย
อ๋อ อ๋อทุบเปิดคอเฮ
อามีคู่อามี
ตัวตัวปู
ตุกไปอยู่
อามีคู่ไว้โอ้คู่มาอากาศมีคู่
อ๋อแต่ก็ขับปลาได้ไม่ขอล่ะ
อามีคู่อากาศยีคู่คู่ไว้ ยีมีคู่
ที่เคยกับว่าเจอมีคือคู่แต่
โอ้ยมีคู่แต่
เออ
อามีคู่
ก็โต
ผ้าแปะแต่ไม่ มันก็คู่แต่
อ๋อเจ้าสาวคู่แต่แล้วค่ะ
เอ๊ะชัดเปี้ย
แล้วก็ ถ้าเป็นแนว นอสักขอไม่ด้วยเลย
เนี่ยสักอีกตัวเลย
อ๋ออีกาคอย
อีกาของนะคะ นั่นเดา มันน่ะจะมาสมันน่ะ
ปะเต้นไหนล่ะ
ที่เนี่ยมันจะหมด
แต่ว่าถูกไปทุกคน
อ๋อ
อีกาดูอีกาอีกา
อ๋อแล้วไปเอาหนูว่าจำไม่เลย
ไม่หรอเลยมันนะ
หนูว่าไม่เลย
ปึกะ
อ๋อมะขอปืนล่ะ
นะความ ว่าปืนเลย
อ๋อหนูปะเต้นแน่
ปะเต้นเนี่ยมาจอนี่สุดมา
อ๋อฮะคือเขาดูล่ะ
ต้องคนด้วย
ตีจ้าล่ะ
จ้าจ้าเลย
อ๋อแค่ก็
เต้นเนี่ยช้า
อ๋อเพื่อ
แต่ขดตา
อ๋ออาบุขอล่ะ
ชอบ
อ๋อหนูฮุบแพ้ล่ะ
นะหูแป๊ะหูแป๊ะขดตาเลย
อ๋อคือแซ่ล่ะ
นะคอนะคอ
อ๋อ
Kok baik apa kau bilang?
นักกะมา นอลเขาขอแต่เลย
มาคือหมดจะไปขอแต่ ว่าขอขออ้าปากอ้าขาพูดแต่
อ๋อก็ให้
ก็หอกแต่มา
อ๋อเอามาติแหละ
ก็ห่อเราจำหล่อเลย ก็ห่อมัมเลยจะไปแต่ ก็ห่อมัมเลยก็แต่ ก็ห่อมัมเลยเราคือแต่มาดอเว้
อ๋อคติละขอแต่ละ
อ้าขอมาแต่จะไปขอแต่ ไม่ต้องขอไม่ต้องขอเลย เอาไปขอมาพอเพขอพอเพขอ
พ่อแพ้ไปไปเลย
ช่วยสาลีขอ
ตัวสาลิโก
ช่วยสามีขอแต่
อ๋อ
แม่ขอ
ก็ปะเตน่โลเขาขอแต่เลยหน่อย
งานเลยคือมาเพมาเพ งานเลยคือจุดเถอะ งานเลยคือจับปะเนี่ยจับ งานเลยคือมาพอมาพออ๋อ
อ๋อผู้วิจอละ
อุ้ยมาอุ้ยตัวปุตุชิจุมกะเลียว
นอแต่ละ
งานเต็มมาอยู่คนปุตุชิเว
อ๋อก็
ก็มันนะ
อ๋อเอามา นอผู้วิขอแต่เลยกะกุนอ๋อ
เราไม่อยากคุยพูด เดี๋ยวก็ไม่ผมก็พูดแต่
ก็ฮอเฮ
ก็ไม่ใช่เขา โอ้ยก็นับแต่
เออนอซักขความไม่จอเลย
สักสักก็สักพี่โจ
อ๋อซับพี่คอย
สักพี่เขาสักขาโจ สักพี่เขาสักหมู สักพี่เขาเอ้ยก็มาสักขาโจเลย
อ๋อ อ๋อก็ฝึกไว้
ที่ผมคนมาเขา ก็ผมก็อีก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 
โตโตขนกะ
อีก
อ๋อ แล้วก็ฮักเค
คือคนอยู่พี่เขาตายอยู่ อ๋ออีกกับผม อ๋อเอามาก็เลยงานอากูเสียหอ อากูเสียหอมีจ้า
อ๋อคแต่ตุบาละ
เปิดตู้เปิดไม่ตู้แต่ตู้แต่ตู้ตู้แต่ ตู้แต่ไม่เอากูแต่ กูแต่ไม่กระติตู้แต่ กระติอยู่ขนมโต๊ะแต่
อ๋อโต
Kok tok
โต๊ะแต่ไม่ออกกระติ
Capuli
กระติแต่ออกมามีชอบกระติตู้แต่
จะปลุยละ
จะพูดมาคือ
อ๋อแล้วก็อืมเขาไปยัง
ไม่
นอนไม่ต้องขอความไม่ด้วยเลย
ไม่มาตัวเลย
อ๋อเอามาคอย
มาขออีกอีกไม่เห็นจะชิมาดู
อ๋อนอนไม่ต้องไว้
ตกว่าขดได้
อ๋อซักขักไว้
ถ้าเขาว่าขดว่า
ย่อความไม่จอเลย
ถ้าเพนี่
เออซักผิดหน้าให้
ถ้าเพนี่ถ้าเพนี่ไม่ถ้าเพนี่ไม่สัพพะถู เอาไปสัพพะนี่ไม่เอาคอทัดสุขว่า สัพเพนี่ตัวไม่
ซักผิดนี่แม่ไม่เลย
มันเอามาถ้าเอาถ้าสัพเพนี่ตัวไม่
สักที
สัพเพนี่
อ๋อซักพี่คอย
ถ้าเป็นคนไม่
โตโตโน
จะชิมาตัวนี้ตัว
หน่วยก็ผ้าละหน่วยก็ผ้าละ
งานก็
น่ะ
เดี๋ยวป้า
เออ ให้เขาห้ามมาขอความไม่ด้วยเลยเนาะ
อามากูคนละมาดู
อ๋อห้ามมาขอไม่ด้วยเลย
อามากูมาดูตัวกูแต่
อ๋อก็ห่อละ
มีชอบมี เดียว
อ๋อเพชรเดือละ
เพเดียวมา อ๋อปักอ๋อปักแม่น้องปักติดตามเลย
อ๋อฮักคือห่อไม่จอเลย
ก็มีโจเว้ย
อามีห่อ
อ๋อโจเว้ย ก็เทโจเว้ย
อ๋อนักมาเนาะเขาไปขอใจเลย
เฮ้ยแต่ของฉันก็มาปัดเลย
อ๋อเขาแค่แต่ตุบาล่ะ
ไอ้ ตัวเลยมีชอบเทไม่ อ๋อคือสุดตัวเลยมีคือรถชับแปะตัว
อ๋อ
เราก็สุปะตัว เราพี่เราเราเราคือข้าง พี่เราคุยขี่ตัวเว
อ๋ออ๋อค่อย
อ๋อข้อก็ช้ำโจ อ๋อข้อก็ชอบขี่เว่
อ๋อเคลียร์แล้วปอจีละ
ซาลูซาลูติก
ซาลูซาลู อ่าสเป็นเนาะซาลูซาลูแม่มาใกล้เลย
มันช้ามัน
อ๋อ
กูละ มันน่าจะซาลุ
อ๋อน่าเมาซาลูซาลูมาใกล้กันเลยโย
เดี๋ยวมาแบบตัว
อ๋อแล้วไปยาวซาลูซาลูมาใกล้เลย
ใช่ซาเว้ย
เอ๊ะน่าจะ
เตอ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 
ใช่ซาเว้ นี่จะเลยใช่ซาเว้นี่ก็
เอ๊ะ
<laughs>
แปะได้
พี่เราพี่เราจับมือถือ
คุยคุยติดกูจะ ชลชลไม่
โต
เพื่อเอ๊ะพอเพื่อฉันที่
นะ
โจ้จะไปขอกู
นะ
พี่เขาบอกเพื่อตัวเช่ชาจงชาจง
โต อ๋อแล้วไปยาว นอนทำเบื่อไกลล่ะ นะแต่แค่ที่กับเบื่อเพียววี น่าเมาย่อ นะ เจอเป็นยักษ์ก็ย่อ ย่อจะเบื่อมาเลย
ไป
นั่นนี่ โต
โอเคโอเคโอเค
อ๋ออ๋อย่อไอเตียล่ะ
อยู่ปะปะ อยู่ไอ้ปอไปอยู่ไอ้ตีเปียไป
อ๋อโอ้ก็สาระ
ปุ่มปะ โอเคแม่ปุ่มเตีย
อ๋อ
เชียแม่หนูนอนนอน
โต
นอนนอน
โตแล้วเป็นแนว โยกผมมาไม่เตียแล้วเซอ
ผมคือว่าช้า ผมเพื่อเตีย ผมเปิดตัวเตียบุเดือ ผมอยู่ต่อไปต่อไปต่อไปคนต่อพี่บ้า ป่าพี่ยคนต่อไปก็ตีเพื่อเลย
อ่าปัตเตเน่ล่ะ
เยอะเยอะป่าพี่เดียว เยอะตีเตียเจีย
อ่าปัจจุบันล่ะ
มันจะมันไม่นักษา
อ๋อ
เยอะป่าพี่เตีย
อ๋อแม่ขอ Saˇ hk'aˆ k'o.
ไม่ต้อง ไม่ต้องหัวก็ปีไป
那个可
Naˍ, ha hkui nawˬ ve yoˬ ngaˬ saˍ.
我我我把点呗，
เอ็นปะเต
把那个
เอ็นปะเตปะกะดาเตีย
Hk'e te k'o saˇ hk'aˆ k'oˍ tawˆ la laˇ.
ถ้าขามีตกหูต่อโอ้โหต่อ
Naˇ ma, naˇ ma-oˬ. Chi beuꞈ nawˬ a shu nyi teˇ hpaˍ nawˬ meh yaw piˇ gaˇ le.
สักที
A ve k'oˆ piˇ. Piˇ chi laˇ.
我
A hpaˇ, nawˬ chi beuꞈ suh moˍ lonˉ nyaꞈ k'aw meh k'oˆ piˇ gaˇ le.
不讲啊，巴拉巴，不讲啊，
Hk'e k'o, yaˇ piˇ naˇ, nawˬ suh moˍ lonˉ nyaꞈ chi beuꞈ nawˬ teˇ peuˬ a meh k'oˆ piˇ gaˇ.
Abu jangan nyala
Hk'aw k'aw nyi le.
Nak kok nak kok pas aku ni pak pi pak. Nyala bujang.
Hk'e k'o, caˇ maˇ-oˬ, nawˬ a shu nyi chehˇ ve a meh k'oˆ piˇ gaˇ le.
บุญจ้าก็มีงานนั่นแหละ งานก็
Ngaˬ kaꞈ chaw ma leh k'oˆ ma.
Naˇ maˇ-oˬ, a leh meuˇ teˇ hpaˍ meh yaw piˇ gaˇ le.
บุญจ้า
Naˬ k'a peuˬ laˇ.
บุญจ้ามา
Yaˇ piˇ naˇ, nawˬ meh yaw piˇ gaˇ le awˬ leh meuˇ htaˇ. Hk'aw kaꞈ.
Abu jaˇ.
Naˇ hpaˇ, a meh k'oˆ piˇ gaˇ nawˬ.
不讲呀，你那边。不讲个你进班。不讲呀，这个。不讲呀，不敢去那边，不打开跑。
Naˬ k'a peuˬ laˇ.
那话。我话。
Ha hkui nawˬ ve yoˬ. Naˬ k'a ma nawˬ meh k'oˆ piˇ gaˇ le leh meuˇ teˇ hkawˇ.
บุญจ้า งานนั่นเลย งานที่งานเราทำปะ
Ngaˬ laˇ ve.
บุญจ้าแม่
Bye bye.
Bye bye.